ครับผมนี่ปลาขาวนะครับ ยังมีในถังอีกนะครับ ปลากดก็ยังอยู่ในถัง นี่ครับปลา ปลานางปลาแดงครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ ไซส์สวยๆครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่องอินทรีหัวกรวย ครับ เมื่อวานปลาเป็นอาทิตย์แล้วครับ อี พี นี้ผมจะพาทุกท่านไปชมวิถีชีวิตในการ หาปลาแดงนะครับหรือปลาเนื้ออ่อน แล้วก็ปลาค้าวครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัวลุกไปแปรงฟันก่อนนะ เดี๋ยวจะพาลงไปหว่านครับ เอา คือนอนอย่างงี้ ยาย พร้อมยัง พร้อมยังพี่ทำไมพี่นอนเงี้ย พร้อมยัง อ่ะลุกนะ เมื่อยนัวเมื่อยตัวนะครับ
ไม่ตัว
ก่อนก่อนจะไปก็ต้องลีลากันนิดนึง
เราจะลงน้ำ ก็ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่ใหญ่ทอดปลา นี่ครับ น่ากินมาก ก็หลังจากที่เมื่อคืน หว่านนะครับก็ ยังไม่ได้ปลดดีเนาะ นี่ผมก็จะใช้ แหสามเซนครับแต่ว่าผมทุนเยอะแล้วล่ะครับ แหสามเซนข้างล่างเป็นตีนได้ครับนี่ สำคัญเลยนะครับ คือ นี่ครับ ผมจะใช้ลูกถ่วงครับปกติเราไปหว่านในกำนะครับวันนี้ครับผม จะพาล่องหว่านนะครับปกติผมจะ ใช้เนี่ยครับ ลูกถ่วงประมาณ ห้าถึงหก โลครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเวลาหว่านลงไปแล้วก็จะเอาใส่ตรงจอมแหนะครับเพื่อที่จะให้แหมันรวบ เนี่ยครับ เป็นตับลูกปืนครับ พี่ใหญ่เปิดฉากหว่านก่อนแล้วครับ ตามครับตามตาม ใหญ่ ตามลูกปืนหายอ๋อเจอแล้ว นี่ครับปกติเขาใส่ลูกเดียวเนาะเวลาไปหว่านปลานิลตามบ่อแต่ว่าผมใส่ไปเลยสองลูกครับนี่คือไอเทมของผม ผมจะใส่เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยลงไปเลยครับ ให้มันรวบลูกแหนะครับปกติทุ่นก็มีครับ ผมจะทิ้งเวลาที่ลมมันแรงครับผมจะทิ้ง ถ้าลมไม่แรงก็ไม่ได้ทิ้งครับ มีไม่มีมีไม่มี อึ๊บ เป้า นี่ครับผม ปลาที่เราต้องการครับ ปลาปักเป้าเราไม่ต้องการครับเอาให้พี่ใหญ่เลยครับพี่เลย ผมอยากให้พี่มุด พี่พี่สายมุดไม่ใช่เหรอ ปลาจะมีโอกาสออกน้อยโอ้โหอันนี้ติดไม้ครับ โอ้โหปลาแดง ปลาแดงปลาเนื้ออ่อนครับโดนแล้ว เท้าลึกอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้ปลาขาวแล้วเหรอ โอเคพี่ใหญ่ได้ปลาขาวแล้วครับเดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่กันนะครับผม ปลาอะไรนวลจันทร์นะ
นวลจันทร์ นวลจันทร์นี่ของแท้
นี่ครับพี่ใหญ่ได้แล้วปลาขาวครับ นี่ครับ
เอาตัว
ยังไม่ถึงคิวเดี๋ยว เนี่ยขึ้นเป็นฝูงเลยเนี่ย โอ้ปลาขึ้นตรงนู้นหวานไม่ถึง นี่ครับ ได้มาอีกแล้วไซส์สวยอยู่ครับ กระสูบตัวหนึ่ง ผมจะลงไปไล่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมหว่านลงไปปลาโดดสวนนะครับท่านผู้ชม มาดูครับ จะได้อะไรไหม จะได้อะไรในกอไผ่ไหม แล้วก็สูตรได้ปลาด้วย ใหญ่ ดู โอ้ปลาล่วง ครับ ใหญ่จริงครับ โอ้ตัวใหญ่จริง โอ้โห โอ้ตัวใหญ่ครับ เอ๊ะ โอ้ ก็ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับหกโมงเย็นแล้ว จากที่เราหว่านปลากันตั้งแต่เช้านะครับก็ผมจะต่อ ช่วงหัวค่ำต่อเลยครับ ขึ้นไปกินข้าวกินน้ำมาเรียบร้อยครับ ปลาขาว อือหือ เต็มเห โอ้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  เต็มเหเลยพี่ใหญ่ เต็มเหเลย โอ้เอาไปตัว เต็มเหเต็มเห ท่านผู้ชมครับ ได้ปลาขาวอีกแล้วครับตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้ นี่ครับนี่พี่ใหญ่อยู่ ขาวปลาขาว ทั้งปลาแดงปลาขาวเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมลูกปลาขาวก่อนนะครับ ปลาใหญ่ ตอนนี้พี่ใหญ่เขาหมุนไปแล้วนะครับหนึ่งตัว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ อุ้ยหลุดตัวหนึ่ง อุ้ยหลุดไปตัวหนึ่งพี่เสียดายไหม หลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ นี่ครับผลงานบางส่วนนะครับ ยังอยู่ในถังน้ำแข็งยังมีอีกนะครับอันนี้ผลงานบางส่วนนะครับ หว่านตั้งแต่เมื่อวานครับแล้วก็กลางคืนนะครับ นี่ครับแบตมันหมดก่อนเนาะไม่มีช็อตที่ให้ดู นี่ปลาช่อนมีในรุ่นนี้ครับปลาช่อน นี่ครับ ผมก็จะคัดอย่างนี้ไว้ให้กับลูกค้านะครับนี่อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่ครับนี่ เออ อันตกเลยที่นี่
ตอนนี้ยังเป็นหัวโดดลงมาเลย
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ครับตอนนี้ก็ เกือบห้าโมงแล้วครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ ปลาขาวครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ลูกนี่ครับผมนี่ปลาขาวนะครับ ยังมีในถังอีกนะครับ ปลากดก็ยังอยู่ในถัง นี่ครับปลา ปลานางปลาแดงครับ ปลาเนื้ออ่อนครับ ไซส์สวยๆครับ